ดีครับ มื้อนี้เป็นบรรยากาศยามแลงนะครับ อากาศเย็น อากาศเย็นๆ ยามแลง มื้อนี้สิมีรายการนะครับ เคาท์ดาวน์ แนวกินไว้ครับ นี่ก็จุหัวบักหอยก่อน หอยเชอรี่ หอยเชอรี่ครับ พ่อแม่เพิ่นหาไว้ให้ อันนี้คือสิเมนูย่างมื้อแลง สงสัยสิแจ้งพุ้นละคือมื้อแลง <laughs> เคาท์ดาวน์มื้อแลงครับ สันปีใหม่ สุกูสุคนครับ เอฟซีสุคน ขอให้สุขสันต์ปีใหม่ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ร่างกายแข็งแรงครับ ให้ร่ำรวยสุคนเด้อพี่น้องเอ้ย ให้ผู้ซื้อหวยก็ให้ถืกรางวัลที่ 1 อย่าให้แต่แม่กินหลาย ให้ถืกรางวัลที่ 1 สุคน <laughs> พี่น้องทุกคนครับ วันนี้ก็สิมีแนวย่าง มีเมนูหลายอย่างว่าซั่น อันนี้ไฟกำลังสิติด ถ่าเหล็กย่าง <coughs> ย่างกิน ปีใหม่ก็สังสรรค์กันแน่แหละ เล็กๆ น้อยๆ ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกคนสุขภาพแข็งแรง พี่น้อง อ้ายน้อง ลูกหลานหมู่นั่นล่ะครับ ตัวนี้สิได้เฮ็ดเป็นแบบ ครับ มื้อแลงสิได้นั่งอยู่นี่ กินอยู่นี่ <laughs> นอนอยู่นี่ครับ เฮ็ดหม่องไว้แล้ว กินนี่นอนนี่ล่ะ หนาวๆ นี่ เพราะว่าบ่ทันมีคนมาอยู่ รอแม่ครัวครับ สิเป็นหมูกระทะแน่ สิเป็นเนื้อย่างแน่ครับ ต้มบักหอยเชอรี่แน่ หลายอย่างครับ อาหารการกินมื้อนี้ ก็สิมีพี่น้องเฮามาครับ มาหลายอยู่ ก็เขากำลังยินว่าอาบน้ำซะก่อนนี่ ยังสิอาบบ่ได้ว่าซั่น <laughs> ก็ต้องรอครับ รอซะก่อน พากันมา ถ่าอยู่เด้อ พี่น้อง ถ่าอยู่ ถ่าอยู่ บ่ทันได้ย่างอยู่นี่ รอมือย่างอยู่ครับ